ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง เราต่างก็จะรู้ว่าเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงนั้น ประเทศมหาอำนาจหลายประเทศในปัจจุบันมีเทคโนโลยีนี้เป็นของตัวเอง เพราะเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกเป็นเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าอย่างมาก เพราะในทางทหารมันสามารถทะลวงเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีเทคโนโลยีเรดาร์ที่ดีที่สุด แต่มีความยากที่จะหยุดไฮเปอร์โซนิกได้เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกนะครับก็มีอยู่หลายประเทศเช่นกัน แต่เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีของโครงการเหยี่ยวสหรัฐที่เป็นยานพาหนะ เอช ที วี ทู คือยานร่อนความเร็วเหนือเสียงที่สามารถทำความเร็วได้ ยี่สิบ มัค เพราะกองทัพอากาศสหรัฐมีความต้องการพัฒนาระบบปล่อยขนาดเล็กที่สามารถเร่งความเร็วของอาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงได้ โดยเป็นการปล่อยดาวเทียมขนาดเล็กเข้าสู่วงโคจรโลก ก่อนหน้านี้มีโครงการยานร่อนความเร็วเหนือเสียง หลายโครงการที่ถูกยกเลิก แต่มีโครงการเหยี่ยวของสหรัฐที่ได้รับการจัดสรรเงิน มีมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เป็นงบประมาณในปี สองพันแปดโครงการ Sonic R ซึ่งเป็นโครงการเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐ พัฒนาขึ้นที่ห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอเรนซ์ลิเวอร์มอร์ ในช่วงแรกของการพัฒนาจะสามารถทำความเร็วได้ สิบสอง มัคหรือ หกพันเจ็ดร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ทำให้สามารถบินจากระหว่างจุดใดจุดหนึ่งของโลกได้ภายในไม่ถึง สอง ชั่วโมง และมีการคาดว่า Hypersonic R สามารถร่อนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้ เพื่อทำให้ไม่ถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ ระหว่างการบินจากชิคาโกไปโตเกียวนะครับ มีระยะทาง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร แต่จะใช้เวลา เจ็ดสิบสอง นาที และมีการวางแผนที่จะใช้เครื่องยนต์ไฮโดรคาร์บอนนอกชั้นบรรยากาศ รวมถึงเทคโนโลยีเครื่องไอพ่นที่จะอยู่ในการทดลอง หลังจากนั้นกองทัพอากาศสหรัฐได้จัดตั้งโครงการเหยี่ยวขึ้นมา ซึ่งโครงการเหยี่ยวมีการประกาศขึ้นในปี สองพันสาม ที่เป็นการสร้างส่วนประกอบหลักสองส่วนขึ้นมา ได้แก่ยานปล่อยขนาดเล็ก โดยจะติดยานร่อนขึ้นสู่วงโคจร ที่เป็นยานร่อนความเร็วเหนือเสียงนะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มอาวุธความเร็วเหนือเสียง และในปี สองพันสาม มีการเสนอราคาเกี่ยวกับการพัฒนายานพาหนะที่กองทัพอากาศสหรัฐต้องการ ซึ่งมีการเสนอให้กับหลายบริษัทเพื่อมาพัฒนายานบิน และทำการทดสอบบินจริง สำหรับบริษัทที่ได้รับสัญญาในการพัฒนาในช่วงแรก สัญญาจะมีมูลค่าอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โดยจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสามการพัฒนาระบบอาวุธความเร็วเหนือเสียงในช่วงแรกจะมีทั้งหมด สาม บริษัท ในแต่ละบริษัทจะได้รับสัญญามูลค่า หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นงบสำหรับการพัฒนาเครื่องยนต์ความเร็วเหนือเสียง และในปี สองพันสี่ มีเพียงบริษัท Lockheed Martin ที่ได้รับสัญญาในระยะที่ สอง โครงการระยะที่ สอง คือการพัฒนาระบบอาวุธความเร็วเหนือเสียง และเครื่องยนต์ความเร็วเหนือเสียง เอช ที วี ยานร่อนความเร็วเหนือเสียง จะต้องทำความเร็วให้ได้ ยี่สิบ มัค หรือถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับ เอช ที วี คือเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงไร้คนขับ ในการพัฒนาช่วงแรก เอช ที วี หนึ่ง มีปัญหาในด้านความเร็ว จึงมีการพัฒนามาเป็น เอช ที วี สอง และการพัฒนา เอช ที วี สอง นำไปสู่การพัฒนาให้เป็นยานบิน เอช ที วี สาม เอ็กซ์ และมีการคาดว่าอาจจะถูกใช้ในปี สองพั พันยี่สิบห้า และเป็นยานอากาศไร้คนขับที่สามารถบินขึ้นจากรันเวย์ธรรมดาได้ โดยจะมีน้ำหนักบรรทุกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ หรือ ห้าพันสี่ร้อย กิโลกรัม เอช ที วี สาม เอ็กซ์ นะครับ มีความสามารถบินไปโจมตีเป้าหมายที่ห่างออกไป หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง ที่ความเร็ว สิบ มัค ในระดับความสูง หนึ่งแสนสามหมื่น ฟุต หรือ สี่หมื่น เมตร ส่วนรุ่น เอช ที วี สอง นะครับ จะทำความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบ มัค ซึ่งถือว่ามีความสามารถบินไปที่ไหนของโลกก็ได้ โดยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง และความเร็วขนาดนี้สามารถบินจากนิวยอร์กไปถึงลอสแองเจลิสที่ใช้เวลาน้อยกว่า สิบสอง นาทีสำหรับการออกแบบ เอช ที วี ทู การพัฒนาโครงสร้างป้องกันที่แข็งแรง และมีน้ำหนักเบาที่เป็นรูปทรงแอโรไดนามิกทำให้มีอัตราส่วนการยกต่อแรงต้านที่สูง ซึ่ง เอช ที วี ทู ต้องมีระบบควบคุมการนำทางอัตโนมัติทำให้เป็นหนึ่งในความท้าทายเทคนิคเบื้องต้นที่นักออกแบบจะต้องเจอ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือแผนกที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเครื่องบิน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับแอโรไดนามิกความร้อน และวิทยาศาสตร์วัสดุ การนำทางด้วยความเร็วเหนือเสียง ระบบนำทางและการควบคุมไดนามิกที่เป็นสำหรับการบินในชั้นบรรยากาศ และนอกชั้นบรรยากาศ รวมถึงการวัดระยะไกล และการวิเคราะห์ความปลอดภัยระยะทางการบิน และ เอช ที วี ทู นะครับ สามารถบินได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะทางระหว่างลอนดอนและซิดนีย์ เอช ที วี ทู สามารถใช้เวลาได้ สี่สิบเก้า นาที การสร้าง เอช ที วี สอง ของ Lockheed Martin จะทำจากวัสดุคาร์บอนคอมโพสิต เพราะเป็นวัสดุที่มีความทนทาน และป้องกันไม่ให้ส่วนประกอบภายในเสียหาย เนื่องจากอุปกรณ์ที่อยู่ภายในนะครับ อยู่ห่างจากพื้นผิวไม่กี่นิ้ว เพราะในการบินผิวของเครื่องบินจะมีความร้อนมาก ซึ่งคาดว่าสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ องศา หรืออาจจะมากกว่านั้น ในระหว่างการบินนะครับ เหล็กจะหลอมละลายที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ องศา ในช่วงเวลาของการทดสอบการบิน ในการทดสอบมีทั้งหมด สอง เที่ยวบินที่มีความเร็วมากถึง ยี่สิบ มัค ในระดับความเร็วเหนือเสียงสูง เที่ยวบินแรกของ เอช ที วี ทู เริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันสิบ เอช ที วี ทู นะครับ จะบินเป็นระยะทาง สี่พันแปดร้อย ไมล์ หรือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ที่จะบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ไปจนถึงควาจาเลน ด้วยความเร็ว ยี่สิบ มัค ในการปล่อย เอช ที วี ทู เครื่องบินจะถูกติดไปกับจรวดมิโนทอร์ ไอ วี โดยปล่อยจากฐานทัพอากาศแวนแดนเบิร์ก ตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย หลังจากที่จรวดมิโนทอร์ขึ้นสู่อวกาศ เอช ที วี ทู จะถูกปล่อยในความสูง หนึ่งร้อย ไมล์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร หลังจากนั้นเครื่องบินจะไต่ระดับร่อนเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยความเร็ว ยี่สิบ มัค ในช่วงเวลาที่มีการปล่อย เอช ที วี ทู เวลาผ่านไปแค่ เก้า นาที เกิดปัญหาขาดการติดต่อกับยาน ซึ่งในการทดสอบมีเวลา สามสิบ นาที แต่ทว่าแค่ไม่ถึง สิบ นาที ยานที่กำลังทดสอบเกิดปัญหา เพราะในช่วงที่ยานกำลังบินอยู่ พื้นผิวของยานเกิดการแตกและระเบิดขึ้นในช่วงกลางเดือนพฤศจิกา มีการระบุว่าเครื่องบินทดสอบครั้งแรก ระบบนำทางอัตโนมัติของคอมพิวเตอร์ มีการปิดระบบของเครื่องบิน เพราะในช่วงที่ยานกำลังบินอยู่ ยานบินเกิดการหมุนอย่างรุนแรง จึงทำให้ระบบนำทางอัตโนมัติปิดระบบใช้งานของเครื่องบิน หลังจากนั้นนะครับ ในวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สอง พันสิบเอ็ด มีการกำหนดการทดสอบรอบที่สอง แต่ทว่าสภาพอากาศเลวร้ายจึงต้องหยุดการทดสอบในวันที่สิบและการทดสอบจริงเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ในช่วงเวลาของการปล่อยยาน เอช ที วี ทู แยกตัวออกจากบูสเตอร์ได้สำเร็จ หลังจากนั้นเริ่มไต่ระดับและทำความเร็ว แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นที่ขาดการติดต่อกับเครื่องบินเพียง เก้า นาที หลังจากที่ทำความเร็วได้ ยี่สิบ มัค ซึ่งในการตรวจสอบนะครับ มีการพบว่าในช่วงเวลาที่เกิดการขัดข้องของยานบิน เอช ที วี ทู นะครับ จะมีระบบสั่งการเมื่อมีปัญหาเกิดเหตุขัดข้อง เครื่องบินจะถูกสั่งการให้พุ่งชนมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะเป็นความปลอดภัยไม่ให้ไปตกที่อื่นนะครับ ซึ่งพื้นผิวของเครื่องบินมีอุณหภูมิถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ องศา ที่มีสาเหตุมาจากความร้อนของพื้นผิวร้อนเกินไป เลยทำให้พื้นผิวส่วนนอกของเครื่องบินแตกกระจายออก และทำให้ เอช ที วี ทู ไม่สามารถทำภารกิจต่อได้ แต่เครื่องบินนะครับ มีความสามารถทำการควบคุมการบินตัวเองเป็นเวลา สาม นาที ก่อนที่จะตกลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกและในช่วงเวลาต่อมา โครงการของ เอช ที วี ทู ไม่มีกำหนดการทดสอบรอบที่สาม เพราะในการทดสอบเที่ยวบินทั้งสองเที่ยว ไม่สามารถรวบรวมข้อมูลได้มากพอ ที่จะแก้ปัญหาในเที่ยวบินต่อไปได้ เพราะในเที่ยวบินแรกมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านอากาศพลศาสตร์ และประสิทธิภาพของการบิน ในขณะเที่ยวบินที่สอง ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้าง และเรื่องของอุณหภูมิที่สูงมากเกินไปเพราะในปัญหาที่เกิดขึ้นถึงจะสามารถปรับปรุงโครงสร้างและประสิทธิภาพทางการบินได้ ซึ่งในโครงการเหยี่ยวต้องมีการพัฒนาอีกมากมายที่เกี่ยวกับ เอช ที วี ทู หรือไม่ก็พัฒนาเครื่องบินรุ่นอื่นแทน ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าโครงการของ เอช ที วี ทู ถูกปิดไปแล้วหรือยังไม่ถูกปิดเราก็ไม่รู้นะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้ในอนาคตจะบินได้จริงหรือไม่ หรือไม่ก็อยู่ในการกำลังพัฒนา ถ้าในอนาคตมีการเปิดเผยข้อมูลของ เอช ที วี ทู ผมจะกลับมาทำอีกรอบให้เพื่อนๆได้รับชมกัน โอเคครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ